เกมระหว่างดีมทีมกับทางด้านเพื่อนบอยครับเพื่อนบอยก็กลับมาร่วมสนุกอีกครั้งหนึ่งครับ ตัวผู้เล่นก็อาจจะไม่ผู้เล่นบางคนนี่อาจจะไม่ใช่ชุดที่แล้วที่เคยเล่นมาแล้วก็มีเหลือแค่ไม่กี่คนครับ เดี๋ยวมาดูครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับเจอกับทางด้าน ดีมทีมครับมาดีมทีมนี่ต้องบอกว่า ผู้เล่นหลายๆคนนี่ก็อาจจะไปแข่งนอกสนามมาก่อนครับ เจนเจนจักรเก่งโบ๊ทนี่สี่คนนี้ครับชื่อนี้จำไว้ให้ดีครับไปไหนมาก่อนครับน่าจะรู้กันดีครับ
สุดยอดเลยครับ
ไปอาบน้ำอาบท่ามาทั้งตัวหอมเลยครับ แหมเอาเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มครับ
เรื่อง เรื่อง เรื่องมันจะเงียบครับ
เปเป้หลุยอันโตนิโอไปเป้
นี่กองหลังนี่คือเปเป้นะครับเปเป้ปอมุกนะครับ
หลังๆนี่จะออกไปปอประตูน้ำแล้วครับ ปอมุกนี่เริ่มจะไม่เอาแล้วครับแม่โหดเหลือเกิน
โว้โว้เก็บข้าวสนามไปหน่อย
ไล่เตะที่โวยวายมีทุกอย่างครับ <laughs> พูดเล่นนะพูดเล่น ไม่มีครับไม่มี <laughs> ตัดมาเนี่ยทางด้านเพื่อนบอยนี่ถือว่าขุมกำลังศูนย์หน้าเนี่ยใช้เป็นทางด้านเจ้าบายครับกองหลังเป็นทางด้าน บอยบอยนกเขาครับ
บอยแล้วนะครับ
บอยนกเขาครับ
นกเขาคือนกเขาขันหรือเปล่าครับ
อีกทีครับบอย ยกบอลขึ้นมาอ๋อจับนิ่งเลยครับเราซัดลูกนี้ก็ ให้เข้ากรอบครับ
แบ็ค แบ็คขวานี่เป็นทางนั้นเก๋าครับโอ้โหชื่อก็น่าจะไปเจอกับเปเป้นะชื่อเก๋าเนี่ย เจอเปเป้นี่สนุกแน่ครับ ข้างหน้านี่ใช้ทางด้านบาสครับ
ศูนย์หน้าคู่บุญนะครับแหมอยู่ทีมนี้ตลอดเลยครับไม่ ผมว่าผมจะซื้อมาอยู่ดัมมี่ครับ
ติดใจทางด้านบอยเหลือเกินครับแม่ไม่ย้ายไปทีมไหนเลยครับ ส่วนทีมทีมวันนี้ก็แม่มีทางด้านวุฒิกับโบ๊ทลงสนามครับ เก่งครับ โอ้โหแล้วบอลลูกนี้ออกไปแล้วครับมีทางด้านพาแล้วก็เปเป้ครับแจ็คเป็นผู้สาประตูครับ เกมที่แล้วเล่นฟุตบอลถ้วยครับสำหรับแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าผลงานค่อนข้างจะดีทีเดียวแต่ว่าแม่สกอร์นี่แพ้มาครับ แม้ว่าสกอร์จะแพ้แต่ว่าลูกเกมนี่ต้องบอกว่าเอ้าแล้วหลุดมันยิงโอ้โหติดเซฟครับมาเตี้ยยัง super save ครับโอ้โหเพื่อนบอยครับ
แมตช์แมตช์หน้าถ้าแมตช์วันจันทร์นี่
อ่าฟาวครับเนี่ยลูกนี้
เลื่อนเลื่อนเวลาให้หน่อยเพราะว่าแบบ วันนี้แข่งดึกแล้วพรุ่งแล้วพรุ่งนี้แข่งแข่งคู่แรกอะไรเงี้ย ว่ามัน เวลา
ไม่ไม่โปรแกรมโปรแกรมลงหรือยัง
ลงแล้วไปแล้ว
ไม่หรอกที่นี้มันไม่ได้อยู่แล้วไง
เออไม่ได้แล้ว
อาอาทิตย์หน้าได้ค่ะ
ดูดูแต่ว่าคือว่านี่แข่งแข่งดึกพอพอวันจันทร์ปุ๊บแข่งแข่งคู่แรกเงี้ยแข่งคู่แรกคู่สองมันไม่ไหวไง มันไม่ไหวเพราะว่าบางทีเขาทำงานกัน
อ๋อจะให้จะให้ยังไงคะ
บอกบอกพี่พี่
แล้วแล้วอยู่กันไม่ได้ยี่ยี่บอกกันนะ ไม่ก็คือถ้าถ้าถ้าแข่งแค่แข่งดึกวันอาทิตย์เนี่ยถ้าวันถ้าวันจันทร์ถ้าแข่งวันจันทร์เนี่ยขอสัก
โอเคได้ครับบาสทางซ้ายครับเพื่อนบอย
เขาสลับ
ผิวแล้วก็จังหวะนี้ออกไปแล้วครับมาออกเส้นหลังครับ
ได้ได้ส่วนใหญ่ เพราะส่วนใหญ่เขาเขาอยู่โอไงเขาทำโอกัน
ตั้งเตะขึ้นมาครับเล่นสั้นๆครับ บุตร ไปครับเก่งดูครับเก่งแหมจังหวะนี้จะไถไปไม่ได้ครับ
ธีรพัฒน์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 
เอออย่างนี้ไม่ใช่ธีรพัฒน์เนี่ยเขาพอดีว่าเขาติด
ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์
ติดแข่งที่หนึ่งเขาเลยขออยู่วันจันทร์
ไม่ไม่วันวันจันทร์นี้ไม่เป็นไรแต่ว่ามัน
ให้ยัดมาบุตร
มันมันเร็วไปไง
บังครับบุตร
ถ้า
เข้าขวายิงลูกนี้ไม่ผ่านครับมาเตะทิ้งออกมาได้สกัดอีกทีนึงครับ
ถ้าถ้าวันธรรมดาเนี่ย ขอสักประมาณ คู่ที่สองคู่ที่สามไปอ่ะคู่ที่สามเนี่ยดีเลยแต่คู่ที่สองนี่คือเสี่ยง
สั้นๆนะบุตร
เพราะว่าคู่แรกนี่ คู่นี้ไม่รู้จบจะมาหรือเปล่าเนี่ยโอเคได้ได้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเคขอบคุณมาก
บุตรเปลี่ยนออกมาทางขวาครับพา พากลับมาวุฒอีกทีครับ วุฒเข้าขวา ยิงทันแหลบลูกนี้ ตามกันยังเป็นบอลของดีทีมเอาแล้วดูจังหวะที่บาสกับวิ่งสายครับยิงโอ้โหแจ็คครับยังปฏิเสธออกมาได้โอ้โหไปเล่นยากครับกองหลังครับ
ไอ้ปอมไปไหนอะ
โอ้โหนี่เกือบโดนแล้วครับ
ท้องเสีย
ง่วง ง่วงเหรอ พี่นาเล่นไม่ดีเกี่ยวปะ
เอาเรียบร้อยครับโอ้โหดูครับจังหวะ
เอ้าโอ้ โห
corner kick ครับ ของเพื่อนบอยครับโอ้แล้วเป็นบาสคนเดิมเลยครับก่อนหน้านี้เกิดจะทำประตูได้ครับโอ้แล้วคราวนี้ไม่เหลือครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับสำหรับเพื่อนบอยครับเกมยังไม่ผ่านห้านาทีแรกเลยครับโอ้โหขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับ
พี่มีที่ฉีดเนี่ยเอาปะล่ะ อยู่ในรถใช่ป่ะวะใช่ป่ะ จะไปหา
ขอสั้นๆมาริมเส้นลูกนี้ตู่ก็จะไถไปไม่ได้ครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มของทีมทีมครับ บูท ย้อนกลับมาบอย เปิดฉลับยังได้ทีบอยหนุนมาลูกนี้บาส โอ้โหให้กลายเป็นดีครับ ยิงแม่ช้าไปหน่อยครับแต่งตัวนานครับเพื่อนบอยซัดขึ้นมาอีกทีหนึ่งยังได้ครับ โค้ชให้ทางขวาครับ เก๋า เก๋ายิงฉลับ เอาพาจับลั่นอีก โอ้โหแล้วไปช้าครับ บาส บาสดูครับบาสที่คล่องครับ บาสโอ้โหจะไปแตะลอดขาไม่ได้ครับง่ายเกินไปครับ หาครับทางขวาครับ ตามที่บอล แล้วจังหวะนี้ออกข้างครับได้ไปลูกทุ่มครับสำหรับเพื่อนบอยครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์กับเพื่อนบอยครับใน ช่วงถือว่าหกนาทีที่ผ่านมาครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ค่อยๆเซตแล้วครับเพื่อนบอย ดึงกลับมาเปลี่ยนแกนสวยครับเพื่อนบอยเก๋า เก๋าโอ้โหตัดซ้ายโอ้โหยิงนี่เต็มหน้าเลยครับแต่นั้นพาครับโอ้โหจังหวะนี้แม่เอาหน้าไปรับเต็มๆครับ เร็วๆครับเพื่อนบอยมาตั้งกันใหม่ครับที่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับบอย เก๋า เก๋าจะไปดึงเอาเจอวุฒิครับลูกนี้แหวกมาได้ไหลครับโอ้โหแต่ลึกเกินครับ เออจังหวะนี้ไหลลึกเกินไอเดียจริงๆอ่ะดีแล้วครับโอ้โหแต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับ โอ้ไปให้บอลเนี่ยลึกเกินไปครับ เก่ง วุฒิออกทางขวาครับ พา เนี่ยพาวันนี้ยังดูแก้ๆกลางๆอยู่ครับจับบอลลั่นไปหลายทีแล้วครับ ไปได้ครับพาเอาให้ไม่ผ่านครับดักสวยครับสามคนจับบอลยาวเอ้าแล้วดูวิเป้แกสกัดปิดเตียมอีกครับ โดนสวนกลับมาเอาดิมทีมวุฒ วุฒ โอ้โหดูครับแม่วิ่งหนีกันหมดครับ ให้มา โบ๊ทโอ้โหลูกนี้แม่แทงลึกเกินครับจะให้บาสครับ พาเอาขวางสนามไม่ดีครับ บอย หนึ่งสองครับตั้งกันใหม่ครับเพื่อนบอยอ่ะฮะ กลับออกมาทางขวาครับที่เก๋าครับ บอย โบ๊ทตั้งกันใหม่ครับ เก๋า ดูครับขึ้นหน้าไม่ได้ครับไซด์ไปเรื่อยๆครับ ย้อนครับโบ๊ท ขอสั้นๆครับ บอยมองหาเพื่อนอยู่ขอสั้นครับทางซ้ายครับ ไปตามช่องมาสวยครับบาสจะไปแตะหลบไม่ผ่านครับเปเป้เตะทิ้งออกมา บอยโอ้โหดูครับตอนนี้เป็นเพื่อนบอยครับครองบอลเหนือกว่าชัดเจนครับ บาส บาสโอ้โหแม่เพื่อนวิ่งไม่ทันครับ
อย่าง เก้าร้อยขาดผมกับปอม
ทีมย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับโอ้โหแล้วดู เอออันตรายครับจังหวะนี้ต้องระวังครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาเท่านั้นครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย ดีปั่นมาลูกนี้ก็แหม่ลึกเกินครับ เอาแล้วเก็บได้ทางขวาครับเอาพาทางป้อมเปิดโอ้โหไม่ได้จังหวะสองวุฒ วุฒ ให้ครับ ขวามีครับจังหวะนี้โอ้โหช้าครับแม่ มองทีพี่เป้แม่จังหวะสุดท้าย ดูครับแม่โบ๊ทนี่ไปเล่นหลายจังหวะไปหน่อยครับ เจนี่ยังไม่ได้บอลเลยครับจังหวะ ดันขึ้นไปสูงนี่แม่ยังเก็บบอลไม่ได้เหมือนกันครับ ให้สั้นๆมาครับบอย เบสเปิดยัดขึ้นมาโบ๊ท ดึงโอ้โหหลอกสวยมากครับโบ๊ทเน่งๆเปิดเอ้าแล้วเข้าครับโอ้โห ดูก็จังหวะไปลอดขามาได้ครับโอ้โหแป้นี่เสียท่าเลยครับ จังหวะเข้าพวดครับโอ้โหนี่หลอกเรียกว่าเสียหลักเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหตัวต่อตัวเอาไม่อยู่ครับแล้วดูครับหลุดมาถึงผู้สาประตูเดี่ยวๆแบบนี้ยิงเสาแรกหายเลยครับ จะขอเปลี่ยนตัวแล้วครับข้างสนาม ใครครับโอ้โหตอนนี้ต้องมีขยับแล้วครับ เอาเต้ยลงมาครับตอนนี้ เอาเต้ยลงมาเล่นตรงกลางครับแล้ววุฒไปเล่นทางขวานี่ยังไงครับ วุฒนี่ตามตำแหน่งอะจริงๆครับตัวลุกครับ เต้ย โอ้ให้สวยเอา ยังไงครับจังหวะนี้ ทำชิ่งครับ บางอยู่แล้วคืนกลับมาตั้งกันใหม่ครับโบ๊ท ตามฟ้ามาเก๋า
ไหนซอฟเฟลอีกอะ
ยิงยาวเลยครับไม่ผ่านวุฒ เตยกระตุกแล้วโหม่งแชทสวยครับเข้าขวายิงโอ้โหไม่ตรงครับ จังหวะนี้โบ๊ทยิงเลยหมดโอ้โห พยายามจะหาจังหวะจบครับเป็นแค่บอลทุ่มเท่านั้นครับ เก๋าเปิดยาวเลยครับบาสโอ้โหแม่อดีต ข้ามตัวลูกนี้แล้วจะวิ่งไปเก็บไม่ได้ครับ เล่นเร็วทันทีเหมือนกันครับพุทธ ย้อนกลับมา พาให้ออกทางซ้ายครับ ยิงไกลโอ้โหแม่ยิงดีครับ อ๋อจะเปลี่ยนตัวครับถอดโบ๊ทครับ เอาโบ๊ทออกมาครับแล้วก็จะส่งทางด้าน เบิร์ดครับลงไปต้องดูว่าจะเล่นตรงไหนครับ เพราะว่าถ้าตามตำแหน่งเนี่ยเบิร์ดก็เรียกว่าไม่ได้เล่นตรงนั้นครับ โบ๊ท ให้มาบาสจังหวะนี้ไม่ได้ครับ เป็นสั้นๆครับพุทธ เบิร์ด เบิร์ดเปลี่ยนออกมาซ้ายครับ ค่อยๆเซตแล้วครับ พา เบิร์ด โอ้โหเพื่อนไม่ขยับครับและเจนี่แกไปยืนตรงนั้นนี่ไม่ได้บอลอยู่แล้วโอ้ต้องลงมาเชื่อมหน่อยครับ ทิ้งยาวขึ้นมาไปผ่านนะพักอกให้เพื่อนสวยครับเต้ย เคาะมาที่พุทธครับ เบิร์ด โอ้โหดูจังหวะนี้ ปามกันโอ้ไถครับโอ้เน่งๆซ้ายโอ้โหขวายิงไม่ได้อีกเบิร์ดโอ้โหซ้ายข้างถนัดจังหวะแรกครับไม่ได้ประตูตีเสมออ่าไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับ โอ้โหจังหวะนี้ต้องบอกว่าส้มหล่นเลยครับเบิร์ดครับโอ้โหแต่ยิงไม่ได้ครับ โอ้โหดูครับทางด้านดิมทีมก็ต้องบอกว่าต้องไม่มีดวงด้วยครับยิงไปตรงผู้สาประตูเองครับ แล้วเอ้าเน่งๆยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ผู้สาประตูครับ ออกมาแล้วไม่เจอบอลครับโอ้โหเสร็จเลยครับตอนนั้นแจ็คครับออกมาไม่เจอบอลแล้วดูครับ โอ้โหยิงลูกนี้เสียบเลยครับ บูทจะแหวกไม่ได้ครับ โอ้โหดูว่าตอนนี้มาเสียประตูที่สามนี่ถือว่างานหนักเลยครับ กระโดดมาบาส ดูครับบาสไปต่อครับเอาขวายิงโอ้โหไม่ตรงกรอบ ไม่ถือว่านี่มีความเร็วครับทางด้านบาสครับศูนย์หน้าของเพื่อนบอยครับนี่ทิ้งคนเดียวเลยครับบาสครับสร้างความปั่นป่วนได้ตลอดครับ ผิดกับทางด้านทีมทีมครับต้องบอกว่า ผู้เล่นในแนวลุกเนี่ยเอาบอกว่ายังความเร็วเนี่ยดูเหมือนจะยังเอาชนะกองหลังไม่ได้แล้วเอาแล้วบาสยิงครับโอ้แต่ช้าเกินครับ โอ้โหนี่เล่นไปเล่นมาไปเล่นกองหลังเลยครับโอ้โหดูครับเห็นเพื่อนเนี่ย ยืนไม่ค่อยแน่นกันครับดูครับต้องไปเล่นให้เพื่อนแทนครับ โบ๊ท ยิงโอ้โหหม่งทิ้งครับวุฒิ จังหวะสองคืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับบอย ยังเป็นบอลของเพื่อนบอยครับเก๋า บอยแทงมาเอ้าจังหวะนี้โอ้โหจับแกก็ใจร้อนครับ ลูกนี้จริงๆจับก่อนก็ได้ครับโอ้โหเตะทิ้งเลยครับอ่า แล้วดูข้างหลังก็จะยืนกองกันไปเยอะไปไหนครับตอนนี้ทีมทีม ข้างหลังนี่ยืนกองกันสี่สามสี่คนเลยครับตอนนั้นที่ประตูพวกเขานี่ตามหลังอยู่ครับ อ่าลูกนี้ฟาวก่อนครับบาส เบิร์ด โอ้โหจะตัดช่องนี้นี่ให้เบาอีกครับ บอย ลูกนี้แหมดูครับให้เล่นต่อไม่รู้ได้เปรียบครับบาสจะหลบโอ้โหเจอกับวุฒินี่ความเร็วไม่เป็นรองอยู่แล้วครับ ชิปมาก็ไม่ถึงเจนอีกแล้วครับโอ้โห แม่ วันนี้นี่ต้องบอกว่าจังหวะให้บอลมาที่เจนเนี่ยยังไม่แม่นครับหรือว่าเจนนี่วิ่งไม่ถูกช่องก็ไม่รู้ครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวครับตอนนี้เอาเบสออกมาครับเอาเจมส์ครับลงไปครับทางด้านเพื่อนบอยครับ โอ้โหแล้วลูกนี้ออกข้างไปแล้วครับจับไม่ดีเองครับเพื่อนบอยเล่นเร็วทันทีครับดีทีม เบิร์ด ให้มาตรงกลางสวยครับทะลุแล้วตูครับจะแหวกรูกลางนี่ยากครับ โอ้ยจังหวะนี้ทัชบอลแล้วไปโดนแขนของเก๋าครับ เออลูกนี้เนี่ยฉลับบอลเด้งขึ้นมาครับแล้วไปโดนแขนครับ โอ้โหมาดูครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับของดีมทีมครับกลางประตูเลยครับ โอ้โหเอาแล้วครับแม่เท้าซ้ายนี่ จะยิงได้ฉมังหรือเปล่าครับทางนั้นเบิร์ดครับตั้งท่านี่ ท่านี่ได้ครับแต่ว่าบอลจะผ่านหรือเปล่าครับซัดยัดโอ้โหลูกนี้ติดกำแพงครับ ยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับโอ้โหก็ต้องรอคอยประตูตีไข่แตกกันต่อไปครับสำหรับทีมทีม ก้มหน้าก้มตาบุกอยู่ครับช่วงนี้ โหงทิ้งเอ้าเข้าทางครับเจนยิงว่าไม่ตรงกรอบอีกครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับเตี้ยเป็นสั้นๆครับโบ๊ท โบ๊ททิ้งยาวโอ้โหเกือบถึงครับบาสอีกทีนึง ชิปทางซ้ายครับเจม เจมเปิดครับโอ้โหไม่ได้ครับ มีเวลามีพื้นที่ให้ตัดสินใจเยอะเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้เปิดไม่ผ่านครับ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับเพื่อนบอย ยังนำอยู่ครับโอ้โหเกมนี้ถือว่า เรียกว่าเดินเครื่องนี้ต่อเนื่องเลยครับสำหรับเพื่อนบอยครับแม้ว่าทีมจะนำอยู่แต่ก็เล่นในความรัดกุมครับ โอ้โหบอยเบิ้ลลูกนี้ เพื่อนนี่เหลี่ยมเสียเปรียบเลยครับ เบิร์ดจับแล้วหลบลูกนี้เอาไปได้หรือเปล่าสองคนตามกันไม่ฟาวครับเบิร์ดโอ้โหให้น้ำหนักไม่ได้ โอ้หลอกดื้อๆเลยครับสวยครับแล้วแทงทางขวาครับโบ๊ท เปิดไปเสาสองไม่ผ่านผู้ต่อสู้เอาแล้วเด้งๆโอ้โหเจมส์ครับมาลูกนี้ โอ้โหยิงเข้าแบบไม่ต้องใช้แรงมากครับจังหวะนี้ครับขอทิศทางครับเพราะว่ากลางประตูเลยครับผู้สาตูปัดออกมาเข้าทางปืนครับโอ้โห เลือกเลยครับซ้ายขวาครับ โอ้โหนี่ดูครับเกมนี่ต้องบอกว่ายังไม่ผ่านครึ่งแรกเลยครับ เสียประตูกันง่ายครับทางด้านทีมทีมครับเกมนี้ดูครับลวนครับ ทั้งๆที่เอาทางด้านวุฒิเนี่ยไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วด้วยครับโอ้โหดูครับ เอาวุฒิไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วดูครับไม่ต้องบอกว่าไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วไม่ ไม่ได้ประโยชน์ครับ บาสเนี่ยใจเย็นๆเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปทะเลาะกันครับบาสใจเย็นๆเลยครับ เออ โอ้โหให้ให้ฟาวแล้วให้ใบเหลืองด้วยครับโอ้โห เออจังหวะนี้ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้ครับแต่ว่าแหมวุฒิสิทธิ์แจกครับ ใบเหลืองครับตอนนั้นจักครับแหมส่งฉางไปหน่อยเมื่อสักครู่โบ๊ทยิงโอ้โหตรงกรอบครับ เกมต้องบอกว่าตอนนี้แม่ ลำบากทีเดียวครับ
เออก็ไม่ต้องเล่นหรอกที่เหลือคือ มันก็เปลี่ยนเป็นทีมแล้วไม่ต้องเล่น
เล่นกันยังไง
มันเล่นกันแบบด้วยโมเอาอารมณ์มาเล่นนะดูเล่น
เอาขวาเปิดยัดมาพา
มันจะไปเล่นได้ยังไง
พาโยกแล้วแหมจังหวะนี้
พวกนี้มันผ่าน
แล้วก็หมดเวลาการแข่ง